งามเด้พี่น้องมันนะครับ โอ้ยหนอ ซับเด้ครับ นี่คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ อืมหืออันนี้ก็เป็นภาพยามค่ำครับ ป๊าดเป็นนะครับ ยิ่งค่ำยิ่งสวยเนาะ ด้านพุ่นก็มีคนมาถ่ายรูปครับเป็นนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วพี่น้องเด้อผมบอกนัดนะครับ คลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาย้างส้มแถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องไปเที่ยวที่บิ๊กซีราชดำรินะครับแต่คลิปนี้ก็ตั้งเจอที่จะพาพี่น้องมาย้างส้มภาพบรรยากาศนะครับแห่งความงดงามนะครับ อืมนี่ครับพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เป็นภาพยามค่ำเนาะซึ่งคลิปก่อนผมก็มาถ่ายตอนห้าโมงแรกครับตอนนี้ก็เกือบหนึ่งทุ่มนะครับนี่ครับ อืมนี่ครับ ซับอิลีครับ บ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับ นี่คือความจริงครับ ความจริงของกรุงเทพมหานครครับ เมืองแห่งความสุข เมืองที่นักท่องเที่ยวเป็นชอบมากครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเฮาเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้ก็เป็นสาวชาวต่างชาติครับ ป้าพี่น้อง อือหือ งามเด้ครับ ด้านพุ้นก็เป็นสะพานลอยเนาะ รูปทรงก็เป็น คล้ายทรงไทยครับพี่น้องนะครับ เอาได้มาแล้วก็ต้องขึ้นไปส้มเนาะ มหันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบไปถ่ายรูปเนาะ ด้านพุ้นครับเป็นสะพานลอยครับ อ๋อด้านเทิงก็มีนาฬิกาเนาะตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีครับ อือหือนี่ หลังคาก็เป็นสีเขียวๆครับ สวยงามมากครับ สับเด้ครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับ มองนี้เบานัดก็ไม่เคยมาเด้อครับอันนี้ก็ <laughs> เป็นกันมาครั้งแรกนะครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ ป๊าด งามเด้ครับ นี่พี่น้องสะพานลอยนี่ซับดีครับ อือหือ รูปทรงกับคล้ายทรงไทยเนาะ หลังคาก็เป็นสีเขียวครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ อือหือ โอ้เพิ่นสร้างเป็นแบบสีเขียวเนาะ ขึ้นมาแล้วเราก็สามารถเห็นสี่แยกราชประสงค์ อย่างงดงามครับ ด้านพ้นก็เป็น บี ที เอส ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมเข้าห้างเนาะ อือหือนี่พี่น้อง สวยงามมากครับมุมนี้ครับ มุมนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมากครับเพิ่นก็ชอบมาถ่ายรูปเนาะ ว้าวภาพยามค่ำของกรุงเทพมหานครครับ อือหือ งามเด้ครับ ด้านพุ้นก็เป็นตึกใบหยก โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับ สวยงามจริงครับ ด้านพุ้นก็เป็นทางเสริมเนาะเป็นอาวอล์กพี่น้อง อาวอล์กนั้นหรูมากครับ อันนี้ก็เป็นชาติต่างชาติเพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะ โอ้โห ด้านพุ้นเป็นแอปเปิลครับ แอปเปิล เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องไปย่างส้มที่อาวอล์กเดอร์เพราะว่า อาวอล์กนั้นตัวผมเห็นว่ามันเป็นที่หรูหรานะครับพี่น้องเพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นชอบไปถ่ายรูปนะครับ แต่บางครั้งบ่าวนัทก็ไม่เคยไปเดินนะ มื้อนี้กะสิพาพี่น้องไปซบเนาะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็ต้องขอแห้งเจอแห้งใจจากพี่น้องเด้อ ขอให้ช่วยรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณยาย เอฟ ซี นะครับ ช่วยชมคลิปนี้นะครับ ถึงแม้ว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปวัดนะครับก็ต้องขอแห้งใจแห้งใจนะครับ อือหืออันนี้เป็นปลาโลมาครับ เป็นปลาโลมาโอ้โห อือหือด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี้ไม่มีเสาไฟไม่มี สายสื่อสารนะครับ ป้าพี่น้องงามนี่ครับ อันนี้ก็ขายเลขแปดเนาะ ขายเลขแปด ไม่รู้ว่าคือห้างอะไรครับอันนี้ อือหือ มองนี่บอกนัดก็ไม่เคยมาเดินนะครับ ว้าวนี่ครับ สวยงามมากครับ เซ็นทรัลเวิลด์ ก่อนที่ผมจะพาพี่น้องไปที่อาวอกเนาะ จะพาพี่น้องไปกราบไหว้ขอพร จากองค์พระพิฆเนศเนาะ อยู่ด้านข้างห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ซึ่งแถวนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายเลยครับพี่น้องทั้งศาลพระพรหมทั้งท้าวมหาพรหมทั้งพระอินทร์นะครับและก็ องค์พระพิฆเนศพระตรีมูรตินะครับ เมืองไทยนี้เทพเยอะมากครับ เมืองไทยมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อือหือ สับเด้ครับ ส่วนมากคนมาย่างอยู่แถวนี้ส่วนมากเป็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติเยอะมากครับ ด้านพุ้นก็เป็นร้านค้าครับ อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติ สวยงามจริงครับ ห้างบิ๊กซีนั่นกะ ชาวต่างชาติเพื่อนก็ชอบมาซื้อของนะครับชาวเวียดนามชาวจีนชาวมาเลนะครับ เพื่อนก็หลั่งไหลมาซื้อของนะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องมาส้มเนาะ อือหือ อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่าวรัฐไปเห็นแล้วก็ดีใจนะครับ เพราะว่า เมืองไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครก็ ทุกคนก็ชอบมากเนาะ มาแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ อือหือ บางคนก็มาแล้วมาอีกนะครับ มาสองสามรอบนะครับ อ๋อนี่พี่น้อง สวยงามจริงครับ งามเด้ครับ ว้าว อือหือ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ เมืองไร้สายไฟ เมืองไร้สายสื่อสารอย่างแท้จริงครับ อืมนี่ครับ ด่านพี่ครับ เป็น พระตรีมูรติกับองค์พระพิฆเนศครับ โอ้คนเต็มนะครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาขอพรเนาะ ด้านขวามือก็เป็นม่องบูชาดอกไม้ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายกับ ด้านซ้ายคืออะไรเนาะนี่ครับองค์แรกนี่ครับ องค์แรกอ๋อ องค์แรกก็คือพระตรีมูรติครับ พระตรีมูรติ สาธุครับ สาธุครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเด้อ ลงคลิปใดก็ขอให้มีคนมาชมเป็นหมื่นเป็นแสนวิวนะครับสาธุ ด้านที่ก็เป็นช้างเนาะสงสัยเพิ่นเอามาแก้บนครับ เพิ่นก็มาขอพรด้วยดอกกุหลาบสีแดงเนาะพี่น้องนี่ครับเป็นดอกกุหลาบสีแดงครับ และก็เป็นน้ำแดงครับนี่ครับ ด้านที่ก็เป็นนักท่องเที่ยว เพิ่นก็มาขอพรเนาะ อือหือ ฟังเสียงเบาเลยเป็นสาวต่างชาติเด้อครับ <laughs> บ่าวนัดฟังไม่ออกนะครับ ด้านนี้คืออะไรเนาะ อ๋อด้านนี้คือพระพิฆเนศครับ สาธุนี่คือ องค์พระพิฆเนศครับสาธุ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปเนาะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงนะครับสาธุครับ งามเด้ครับ อือหือนี่ครับ ด้านพี่ก็เป็นพระตรีมูรติครับ สาธุ อือหือ สวยงามจริงครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะมาขอพรก็ขอเชิญนะครับมาขอพรจาก องค์พระพิฆเนศครับ เรื่องโชคลาภเรื่องความรักครับ อือหือ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ สาธุด้านพุ้นก็เป็นชาวฝรั่งครับ นี่พี่น้องอันนั้นเป็นอาวอล์คครับยาวไปพูนครับ ด้านพุ้นเป็นโนโวเทลครับ สับเด้ครับอาวอล์กนะครับหรือว่าทางเสื่อมหรือว่าสกายวอล์กนะครับ สาธุ อือหือ ผมว่าแค่มองนี้มองเดียวกะสามารถสร้างเงินสร้างทองเธอเมืองไทยหลายร้อยล้านหลายพันล้านเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นกะ หลั่งไหลมาขอพรเนาะพี่น้อง นี่ครับ อือหือสาธุ โอ้พี่น้องเอ้ยดีเจอได้ครับ วันนี้ได้มาย่างเทสมภาพยามค่ำคืนเนาะ ได้มาเห็นองค์พระพิฆเนศแล้วก็แล้วก็พระตรีมูรติเนาะนี่ครับ เอาบัดนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปย่างที่ อาวอกเด้อครับ พี่น้องเอ้ยผมดีเจออะไรครับแล้วก็ตื่นเต้นครับผมมาบอกนั้นก็ไม่เคยมาเดินยามค่ำคืนแบบนี้เนาะ อันนี้ก็มาย่างครั้งครั้งแรกเนาะพี่น้องมาย่างครั้งแรกในชีวิตนะครับนี่ครับ ด้านขวามือผมก็มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ เพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้ยนอดีเจอครับ แล้วก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้องคนไทยเฮาพี่น้องพี่น้อง คนลาวเฮานะครับถ้าเพื่อมาเมืองไทยก็ขอเชิญมาย่างเทส้มนะครับมาย่างแถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็ มาขอพรจาก องค์พระพิฆเนศนะครับพี่น้องด้านพูดครับ อือหือนี่ครับ คนเต็มนะครับ ว้าว สวยงามมากครับภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับอันนี้เป็น อาวอล์กนี่พี่น้องคนเต็มนะครับ โอ้โห นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับบางคนก็มาถ่ายรูปครับ อือหือ ด้านที่ไปประตูน้ำไปแพลทินัมแฟชั่นมอลล์ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องหรูหรามากครับ ทางเสื่อมหรือว่าอาร์วอล์กเลยครับ อือหือเพิ่นก็ออกแบบได้อย่างงดงามเนาะ โอ้โห ย่านนี้ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารอย่างแท้จริงครับ ด้านเตอร์หรือว่าด้านข้างเพื่อนกะไม่มีสายไฟเลยครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามจริงครับ อือหือ พี่น้องเอ้ยสวยงามมากครับอือหือ ผมมาแล้วผมก็ดีเจอครับเพราะว่าบ่าวนัทไม่เคยมาแบบนี้ครับ ก็เห็นพี่น้องชาวยูทูบเบอร์หลายช่องเนาะเห็นกันมาหยางมองนี่เนาะ แต่บ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับพ่อมาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยอือหือ สุดจะบรรยายจริงครับ นี่ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านซ้ายมือผมกา เป็นสวนปทุมวนานุรักษ์ครับ อือหือ สวยงามมากครับ สวนปทุมวนานุรักษ์ สับเด้ครับ ด้านที่เป็น โก อ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำครับพี่น้องร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำ ทางเสริมนี่งามอีหลีเนาะ อืมพี่น้อง แค่เข้ามาย่างส้มวิวมาย่างถ่ายรูปกับคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยมาส้มภาพบรรยากาศเนาะ แค่มาย่างอยู่มุมนี้กับคุ้มค่านะครับ ด้านพี่ก็เป็นคลองครับเป็นคลองแสนแสบครับ ป้าพี่น้องมึงนะครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นคลองครับ เป็นคลองแสนแสบ ด้านพ้นก็เป็นเลอเนาะ เลอเพิ่นกระแลนอยู่ในคลองแสนแสบครับนี่ครับ อือหือด้านพี่ก็เป็นชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะ อันนี้คือเรือครับ โอ้โหพี่น้อง สวยงามมากครับ อันนี้เป็นแพลตินัมครับ นี่พี่น้อง สวยงามมากครับ บ่าวนัทพูดจากความจริงนะครับ ไม่ได้อวยนะครับพี่น้อง แต่มันสวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางเสริมเข้าไปห้างแพลตินัมครับซึ่งห้างนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับ เดี๋ยว ทริปหน้านะครับจะมาเดินชมนะครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งเจอแค่จะพาพี่น้องมาย้างส้มภาพบรรยากาศแถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยกะมาย้างส้มแถวอาวอกเนาะพี่น้อง ด้านพุ้นก็เป็นด้านเตอร์ครับ พุ้นก็เป็นสี่แยกครับ อือหือนี่ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ต่อไปก็จะขอพาพี่น้องย้างไปพุ่นเด้อครับ ไปทางพุ้นครับไปทางห้างบิ๊กซีครับ ไปทางด้านสี่แยกราชประสงค์ครับ โอ้โห ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะเนาะ พี่น้องเอ้ยผมดีเจอลายครับ เอาพี่น้องลืมบอกครับ คลิปนี้บ่าวนัทเปลี่ยนผ้าพันคอนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอพื้นใหม่นะครับ นี่พี่น้องเป็นลาย ดำแดงครับนี่ครับผ้าพันคอพื้นใหม่ลายดำแดงครับ ได้มาจากพี่น้อง เอฟ ซี จากมุกดาหารครับเพิ่นกับส่งมาเธอเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี จากมุกดาหารนะครับ ด้านพุ้นก็เป็นเดอะมาร์เก็ตแบงคอก ด้านซ้ายมือนี่ครับ อันนี้ก็เป็นป้ายเบาะเนาะ สวนปทุมวนานุรักษ์ครับ สวนปทุม วนานุรักษ์ปาร์คครับ ปอดกลางกรุง Oasis in the City ครับพี่น้องนี่ครับ มีพื้นที่สี่สิบไร่ครับด้านพี่ครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนเนาะเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่อยากให้ผมพูดมากเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วมันก็อดดีได้เนาะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าพูดมากก็รำคาญเพิ่นว่า ก็ต้องกราบขอโทษเด้อครับก็เนื่องจากว่าบอกนัดอดไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามาเห็นเมืองไทยแล้วมัน รุ่งเรืองมากเนาะ มันก็ดีเจอนะครับพี่น้องเอ้ย อือหือ คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระเด้อครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระนะครับก็ต้องกราบขอโทษคุณแม่ เอฟ ซี นะครับคุณยายคุณยาย เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าคุณแม่คุณยายเพื่อนก็ชอบให้บอนัทพาไปเที่ยวชมวัดเนาะ แต่คลิปนี้ ก็ขอมาเบื้องภาพแสงสีเนาะพี่น้อง แสงสีในเมืองหลวงของไทยนะครับ คนที่มาอย่างนี้ส่วนมากเป็นชาวต่างชาติเด้อครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ว้าว ด้านพ้น เพิ่นเป็นสีใดเนาะ อ่าวอกนี่เป็นสีใด อืมหืมพี่น้องนี่ครับ สวยงามมากครับ อาวอกเปลี่ยนสีได้ครับ งามเด้ครับ ด้านพี่ก็เป็นชาวต่างชาติครับเต็มนะครับ อันนี้เป็นแยกประตูน้ำครับ แยกประตูน้ำ ย่านขาส่งครับ เพิ่นจะเปิดตั้งแต่ตีห้าครับตลาดปิดสองทุ่มครับ แยกประตูน้ำ ประตูน้ำครับพี่น้อง ด้านพูนครับ โอ้โห สวยงามจริงครับ ด้านพูนคือสี่แยกราชประสงค์ครับ อือหือ งามเด้ครับพี่น้องมานะครับ แค่เฮามายืนส้มวิวมองนี่กับคุ้มค่าพี่น้องเลยเพราะว่าสวยงามมากครับ โอ้ยเนาะกรุงเทพมหานครเมืองแห่งความสุขครับ เมืองแห่งความทันสมัยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับขอเฮอมาลองย้างเบื้องนะครับ มาลองเดินชมสักครั้งในชีวิตนะครับนี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้ยน้องพี่น้องดีเจอนะครับ นี่ครับ อาวอล์กเปลี่ยนสีครับ เป็นสีชมพูพี่น้องนะครับสับเด้ครับ อือหือ ด้านพี่ก็เป็นชาวต่างชาติครับเต็มนะครับ ป๊าด หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอ้โห ด้านนี้คืออะไรเนาะครับ อ๋อเดอะมาร์เก็ตแบงคอกครับ สวยงามมากครับมุมนี้ครับ ได้มาแล้วก็ต้องทำมาส้มเนาะ คลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องเดินชมอย่างเต็มที่เนาะ เข้ามาแล้วด้านนี้ก็เป็นร้านสตาร์บัคครับ สตาร์บัคมองนี้ก็เป็นมองหนังพักผ่อนหรือว่ามองหนังชมวิวครับ เป็นโต๊ะไม้เนาะพี่น้องเป็นมองมากินกาแฟครับ โอ้โห สวยงามจริงครับ เดอะมาร์เก็ตแบงคอก ห้างนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับก็ไม่เคยเข้ามาชมนะครับ บ่าวนัทนี่เป็นคนย่านนะครับ เห็นห้างหรูห้างดังแล้วไม่อยากเข้าไปนะครับ เพราะว่ามัน มันหรูเนาะบ่าวนัทก็ไม่กล้าครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ โอ้ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นน้องนักศึกษาเนาะน้องนักศึกษาไทยเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ งามเด้ครับด้านที่ก็เป็นชาวต่างชาติ เพิ่นก็มา เมืองไทยเนาะมาเที่ยวครับ งามเด้พี่น้องเอ้ยเมืองนะครับ ขาค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับด้านพูนครับ อันนี้ไป ราชประสงค์ครับ ราชประสงค์เป็นอาร์วอล์ก Welcome to Bangkok ราชประสงค์ District นี่ครับ ทางนี้ก็ไป เกสรวิลเลจ ราชประสงค์ Intersection อมรินทร์พลาซ่าแกรนด์ไฮแอทเอราวัณครับพี่น้องแล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ นี่ครับ อือหือ อันนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับ <laughs> โอ้น้องพี่น้องดีเจอครับเห็นเป็นมาเทศเมืองไทยแล้วครับ งามดีพี่น้องเอ้ยบ่าวนัทก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนนะครับ ก็ต้องขอเซิร์ชนะครับ
How are you?
Hello <laughs> Yes <laughs> Welcome to Thailand <laughs> พี่น้องเอ้ยไปนะครับ
Hello, nice to meet you.
โอ้ยเนาะนี่ครับ มันงามอีหลีนะครับ บ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับมันสวยจริงๆนะครับ นี่แค่ห้างบิ๊กซีที่ก็งามครับป๊อด อือหือ บิ๊กซีราชดำริครับ ดันเตอร์ก็ไหลสายไฟไหลสายสื่อสาร อือหือ นี่พี่น้องห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่สวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นจอบางใหญ่เนาะเพิ่นกับเป็นสีได้เนาะ เป็นจอโฆษณานะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยงามจริงครับ ผมดีเจอหลายครับทั้งตื่นเต้นนะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนกาเลียวเบื้องหน้าเนาะ เพราะว่าบ่าวนัดใส่ผ้าพันคอครับนี่ครับ สับเด้ครับ ผ้าพันคอพื้นใหม่ครับจากมุกดาหารครับ ผ้าพันคอชาวผู้ไทยครับพี่น้อง สวยงามมากครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างเนาะเป็นทางเข้าห้างเกสรวิลเลจครับ เกสรวิลเลจ ด้านพี่ครับ แต่บ่อนั้นก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ ขอถ่ายแค่นี้นะครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือ เกสรมิลเลตครับสวยงามมากครับ อือหือนี่ครับด้านนี้ก็เป็นสวนหย่อมเนาะ เป็นสวนหย่อมครับ ซับเด้ครับ อันนี้เป็นของจริงนะครับ อันนี้คือของจริงครับ เกสรมิลเลตด้านพ้นเป็นสวนแนวตั้งครับ เป็นสวนแนวตั้ง งามเด้พี่น้อง โอ้โห มามุมนี้กะ สามารถเห็นที่แยกราชประสงค์อย่างสวยงามครับด้านพูดครับ อือหือ นี่พี่น้อง มุมนี้สวยงามมากครับ อือหือ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับพี่น้อง Long Live the King ครับ เพิ่นก็มีปลายเบาะเนาะ เอาบัดนี้ยางลบคืนเนาะ ยางลบคืนแล้วก็จะได้ไปก้าวล่าพี่น้องอยู่ที่ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระเด้อครับ ด้านพี่ก็เป็นชาติต่างชาติครับเพิ่นก็มาซื้อของอยู่บิ๊กซีเนาะ ซื้อของอยู่บิ๊กซี ราชดำริครับ ด้านเตอร์ก็เป็นรถโทครับเป็นรถนักท่องเที่ยวครับ เพิ่นก็มาจอดซื้อของอยู่บิ๊กซีพี่น้องพูดครับนะครับ หนึ่งสองสามสามคันครับ เพิ่นก็มาซื้อของอยู่ห้างบิ๊กซีเนาะป้าดเบิ่งไหนพี่น้อง คนเข้าคนของเต็มนะครับอือหือ เมืองไทยนี่คืออู่ข้าวอู่น้ำเนาะ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาซื้อของอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องนี่ครับ อือหือ ด้านพุ่นกับชาตามือครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับทางเข้าห้างบิ๊กซีครับพี่น้องนี่ครับ ทางเข้าห้างบิ๊กซี คนเต็มนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ พี่น้องเอ้ยดีเจออะไรครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวนัทนะครับทั้งพี่น้องคนไทยพี่น้องคนลาวนะครับ ถ้าเผื่อว่างก็ขอเชิญมาย่างเที่ยวส้มแถวนี้เนาะพี่น้องแล้วก็มาซื้อของอยู่ห้างบิ๊กซี แล้วก็มาเที่ยวส้มมาซื้อของอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ หรือว่ามาเที่ยวที่เดอะมาร์เก็ตแบงคอกนะครับ คลิปนี้ผมก็ดีเจอหลายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อที่เข้ามาส้มนะครับ ถ้าพี่น้องคุณเลอสอบเจอสอบใจก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีครับ